ครับก็สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะพา ทุกคนนะครับ ไป เที่ยวนะครับ ไปชมบรรยากาศนะครับของ เขาเรียกอะไรนะครับ บ้านไม้สัก นะครับ บ้านไม้สักเสาร้อยต้นนะครับ เขาบอกว่า ภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะครับ ก็เลยอยากจะพาทุกคนนะครับเข้าไป ชมนะครับบรรยากาศที่อยู่ ภายในนะครับ บ้าน เสาร้อยต้นนะครับ บ้านไม้สักเสาร้อยต้นนะครับ เห็นเขาว่ามาอย่างนี้นะครับ แต่ไม่รู้มัน จริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะครับผม ไปกันเลย ครับก็น่าเสียดายนะครับ เขาไม่ให้เข้าชมนะครับ จากติดช่วงโควิดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะเอารูปภาพนะครับ มาให้ชมกันก่อนนะครับ ส่วนบรรยากาศภายในจริงๆเนี่ยเดี๋ยวยังไง หลังจากที่เขาเปิดทำการนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปชมนะครับ พาเข้าไปดู นะครับ เดี๋ยววันนี้เอาแค่รูปภาพนะครับ บรรยากาศ มาให้ชมกันก่อนนะครับผม